สวัสดีครับพี่น้องพบกับบ่าวตั้มคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวตั้มสิพามากินตำแตงครับกับย่างขอบปากงัวครับแซ่บๆครับ ผักแกงบ่ที่ขาดบ่ได้ครับก็คือมะเขือม่วงของบ่าวตั้มเองครับ แซ่บๆกันนะพี่น้องบ่าวตั้มกินข้าวเหนียวครับผมนี่ครับผม มาครับมากินด้วยกันครับ อัญญรสาครับผม แซ่บๆกันด้วยพี่น้อง วันนี้ก็สวยด้วยครับตำบักแตงครับผมมาตำตำนี้ครับ อืม ครับหลายครับ มาจากเหนือมากม่วงครับ กินอย่างครับคือแบบสมัครแกงนะครับ อืม ครับหลาย ใช้ประกอบกันแล้วพี่น้อง อืม แซ่บครับพี่น้อง อืม กรึบกรึบก็ดีครับ อืม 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 อร่อยครับ อืม อืม อ่าตำบักแตงกันนัวครับ อืม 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 มาเลย อืม แซ่บหลายพี่น้อง อืม อันสุดท้าย เอาเดี๋ยวมาแล้วพี่น้อง อืม บอกครับครับพี่น้องเอ้ยแซ่บบักอย่างคักเลยครับ มาตามมาขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามา รับชมกดไลค์กดแชร์กับบ่าวตั้มเขยหนองคายช่วงนี้หน่อยช่วงนี้ครับ บ่าวตั้มขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ